ถ้าโลกนี้ไม่ใช่โลกเดียวที่มีอยู่ และจะเกิดอะไรขึ้นถ้าเราสามารถเดินทางไปยังอีกจักรวาลหนึ่งที่ทุกอย่างคล้ายกันแต่ไม่เหมือนกัน จะเป็นไปได้ไหมว่ามีคุณอีกคนที่ใช้ชีวิตแตกต่างจากคุณในตอนนี้ แนวคิดนี้นำเราไปสู่หัวข้อที่ทั้งลึกลับและน่าตื่นเต้นนั่นคือ จักรวาลคู่ขนาน ซึ่งเป็นแนวคิดที่ทำให้ทั้งนักวิทยาศาสตร์และนักปรัชญาถกเถียงกันมายาวนาน มันเป็นเรื่องจริงทางวิทยาศาสตร์ หรือเป็นเพียงนิยายล้ำจินตนาการที่เราเห็นในภาพยนตร์ไซไฟ วันนี้เราจะพาคุณไปสำรวจคำตอบของคำถามนี้ ในตอนนี้เราจะพูดถึงที่มาของแนวคิดจักรวาลคู่ขนาน ว่ามันเกิดขึ้นได้อย่างไร และอะไรที่ทำให้นักวิทยาศาสตร์บางคนเชื่อว่ามันเป็นไปได้จริง นอกจากนี้เรายังจะพูดถึงทฤษฎีทางวิทยาศาสตร์ที่ทั้งสนับสนุนและคัดค้านแนวคิดนี้ รวมถึงผลกระทบที่อาจมีต่อวิธีคิดและปรัชญาการดำรงอยู่ของมนุษย์ สุดท้ายเราจะมาถกเถียงกันว่าแนวคิดนี้เป็นเรื่องจริงหรือเป็นเพียงจินตนาการ แล้วคุณล่ะ ถ้าพร้อมแล้วมารับฟังกันเลยครับ ที่มาของแนวคิดจักรวาลคู่ขนาน เมื่อพูดถึงจักรวาลคู่ขนาน หลายคนอาจนึกถึงภาพยนตร์ไซไฟหรือเรื่องเล่าล้ำจินตนาการ แต่รู้หรือไม่ว่าแนวคิดนี้มีรากฐานมาจากทฤษฎีทางฟิสิกส์ที่ลึกซึ้งและซับซ้อน แนวคิดนี้เริ่มต้นจากคำถามง่ายๆ แต่ชวนให้ขบคิดของนักฟิสิกส์ที่ว่า ถ้าอนุภาคสามารถอยู่ในหลายสถานะพร้อมกันได้ ความเป็นจริงของเราจะเป็นหนึ่งในหลายความเป็นไปได้หรือไม่ คำถามนี้นำเราไปสู่ทฤษฎีควอนตัม ซึ่งเป็นทฤษฎีทางฟิสิกส์ที่อธิบายพฤติกรรมของอนุภาคขนาดเล็ก เช่น อิเล็กตรอนหรือโฟตอน หนึ่งในแนวคิดสำคัญของทฤษฎีควอนตัมคือ การซ้อนทับของสถานะ หรือ ควอนตัมซูเปอร์โพสิชัน ที่กล่าวว่าอนุภาคสามารถอยู่ได้หลายสถานะพร้อมกัน จนกว่าจะมีการสังเกตหรือวัดค่า ตัวอย่างที่โด่งดังคือ แมวของเชอริงเกอร์ ซึ่งเป็นการทดลองทางความคิดที่เสนอว่า แมวในกล่องสามารถเป็นได้ทั้งเป็นและตายพร้อมกัน จนกว่าจะเปิดกล่องดู จากแนวคิดนี้ทำให้นักฟิสิกส์บางคนเสนอว่า หากอนุภาคสามารถอยู่ได้หลายสถานะพร้อมกันได้ ความเป็นจริงของเราก็อาจเป็นเพียงหนึ่งในหลายความเป็นไปได้ที่เกิดขึ้นพร้อมกัน นี่คือที่มาของการแยกสาขาของความเป็นจริง ซึ่งเสนอว่าทุกครั้งที่มีการตัดสินใจหรือเหตุการณ์ที่มีความเป็นไปได้มากกว่าหนึ่งแบบ จักรวาลจะแยกออกเป็นสาขาใหม่ โดยแต่ละสาขาจะแสดงผลลัพธ์ที่แตกต่างกัน ลองนึกภาพว่าคุณกำลังเลือกระหว่างเดินทางไปทำงานสองเส้นทาง เส้นทางหนึ่งรถติด อีกเส้นทางโล่งสบาย แนวคิดการแยกสาขาของความเป็นจริงเสนอว่า จักรวาลจะแยกออกเป็นสองสาขา หนึ่งสาขาที่คุณเลือกเส้นทางรถติด และอีกสาขาที่คุณเลือกเส้นทางโล่ง ทั้งสองจักรวาลจะดำเนินไปพร้อมกัน แต่คุณสามารถรับรู้ได้เพียงจักรวาลเดียวเท่านั้น นอกจากทฤษฎีควอนตัมแล้วยังมีอีกหนึ่งทฤษฎีที่สนับสนุนแนวคิดจักรวาลคู่ขนาน นั่นคือทฤษฎีสตริง ทฤษฎีนี้เสนอว่าอนุภาคพื้นฐานที่ประกอบขึ้นเป็นสสารและพลังงาน ไม่ได้เป็นจุดเล็กๆ แต่เป็นเส้นเชือกขนาดเล็กที่สั่นสะเทือนในรูปแบบต่างๆ การสั่นสะเทือนเหล่านี้เป็นสิ่งที่ทำให้อนุภาคมีคุณสมบัติต่างๆ เช่น มวลและประจุไฟฟ้า แต่สิ่งที่น่าสนใจที่สุดคือ ทฤษฎีสตริงเสนอว่าจักรวาลของเราไม่ได้มีเพียงสามมิติของพื้นที่และหนึ่งมิติของเวลา ซึ่งรวมเป็นสี่มิติ แต่ยังมีมิติพิเศษอื่นๆ ที่เรามองไม่เห็นอีกมากมาย ซึ่งอาจเป็นที่อยู่ของจักรวาลคู่ขนานที่มีกฎฟิสิกส์และความเป็นจริงที่แตกต่างจากจักรวาลของเราโดยสิ้นเชิง ลองจินตนาการว่ามีจักรวาลอีกแห่งที่มีกฎแรงโน้มถ่วงแตกต่างไปจากที่เรารู้จัก หรือจักรวาลที่เวลาเดินถอยหลังแทนที่จะเดินไปข้างหน้า ซึ่งอาจเป็นไปได้หากมีมิติพิเศษเหล่านี้ซ่อนอยู่ แต่เหตุผลที่เราไม่สามารถรับรู้ได้ก็เพราะมิติพิเศษเหล่านี้ม้วนตัวอยู่ในขนาดที่เล็กมากจนมนุษย์ไม่สามารถสัมผัสได้ เมื่อได้ฟังทฤษฎีเหล่านี้หลายคนอาจสงสัยว่า ถ้ามีจักรวาลคู่ขนานจริง เราจะสามารถเชื่อมต่อหรือเดินทางไปที่นั่นได้ไหม นี่เป็นคำถามที่นักวิทยาศาสตร์และนักปรัชญายังคงถกเถียงกันอย่างต่อเนื่อง แม้ว่าปัจจุบันเรายังไม่มีเทคโนโลยีหรือวิธีการพิสูจน์การมีอยู่ของจักรวาลคู่ขนาน แต่แนวคิดนี้ก็ทำให้เรามองเห็นความเป็นไปได้ใหม่ๆที่กว้างไกลกว่าที่เคยจินตนาการ บางทฤษฎีเสนอว่า รูหนอนซึ่งเป็นสะพานเชื่อมระหว่างจุดสองจุดในกาลอวกาศ อาจเป็นทางเชื่อมไปยังจักรวาลคู่ขนานได้ หากเราสามารถสร้างและรักษาสภาวะของรูหนอนไว้ได้ แต่ในปัจจุบันทั้งหมดนี้ยังคงเป็นเพียงทฤษฎีและจินตนาการที่รอการพิสูจน์ในอนาคต แล้วคุณล่ะคิดว่าเราจะสามารถเดินทางไปยังจักรวาลคู่ขนานได้ไหม หรือแนวคิดนี้เป็นเพียงจินตนาการที่ไม่มีวันเป็นจริง เรื่องจริงหรือนิยายวิทยาศาสตร์ จักรวาลคู่ขนานเป็นแนวคิดที่ทั้งลึกลับและน่าตื่นเต้น ทำให้เราเกิดคำถามว่า มันเป็นเรื่องจริงทางวิทยาศาสตร์หรือเป็นเพียงนิยายที่สร้างขึ้นเพื่อความบันเทิง แม้ว่าแนวคิดนี้จะปรากฏในภาพยนตร์และนิยายวิทยาศาสตร์อยู่บ่อยครั้ง แต่แท้จริงแล้วมันมีรากฐานมาจากทฤษฎีทางฟิสิกส์ที่ซับซ้อนและน่าพิศวง ในเชิงทฤษฎีนักฟิสิกส์บางคนเชื่อว่า จักรวาลคู่ขนานเป็นไปได้จริง แต่จนถึงปัจจุบันเรายังไม่มีหลักฐานที่ชัดเจนมายืนยัน นักฟิสิกส์เชิงทฤษฎีได้พัฒนาสมการและแบบจำลองที่แสดงให้เห็นว่า การมีอยู่ของจักรวาลคู่ขนานนั้นเป็นไปได้ตามกฎฟิสิกส์ แต่ในทางปฏิบัติเรายังไม่สามารถทดลองหรือพิสูจน์แนวคิดนี้ได้ หนึ่งในทฤษฎีที่สนับสนุนแนวคิดจักรวาลคู่ขนานคือ Many Worlds Interpretation ซึ่งเสนอว่าทุกครั้งที่มีการตัดสินใจหรือเหตุการณ์ที่มีความเป็นไปได้มากกว่าหนึ่งแบบ จักรวาลจะแยกออกเป็นสาขาใหม่ โดยทุกสาขาจะแสดงผลลัพธ์ที่แตกต่างกันและเกิดขึ้นพร้อมกัน แนวคิดนี้ได้รับการสนับสนุนจากนักฟิสิกส์เชิงทฤษฎีชื่อดังอย่าง มิชิโอะ คาคู เขาเชื่อว่าแนวคิด Multiverse หรือพหุจักรวาลนั้นสอดคล้องกับทฤษฎีสตริง ซึ่งเป็นทฤษฎีที่พยายามรวมกฎของฟิสิกส์ทุกอย่างเข้าด้วยกัน ทฤษฎีสตริงเสนอว่า จักรวาลของเราเป็นเพียงหนึ่งในหลายจักรวาลที่มีอยู่ โดยแต่ละจักรวาลอาจมีกฎฟิสิกส์และมิติที่แตกต่างกัน มิชิโอะ คาคูเชื่อว่า จักรวาลคู่ขนานอาจซ่อนอยู่ในมิติพิเศษที่เราไม่สามารถมองเห็นได้ และหากเราสามารถเข้าใจมิติพิเศษเหล่านี้ได้ ก็อาจนำไปสู่การพิสูจน์การมีอยู่ของจักรวาลคู่ขนานได้ในอนาคต อย่างไรก็ตาม ไม่ใช่นักวิทยาศาสตร์ทุกคนที่จะเห็นด้วยกับแนวคิดนี้ นักวิทยาศาสตร์บางส่วนมองว่าแนวคิดจักรวาลคู่ขนานเป็นสมมติฐานที่ทดสอบไม่ได้ และอาจไม่สามารถพิสูจน์ได้เลย หนึ่งในนักวิทยาศาสตร์ที่เคยตั้งคำถามถึงความสามารถในการพิสูจน์คือ สตีเฟน ฮอว์กิง แม้ว่าเขาจะเคยสนใจแนวคิด Multiverse และได้พัฒนาทฤษฎีที่เกี่ยวข้อง แต่เขาก็เคยแสดงความสงสัยว่า เราจะสามารถพิสูจน์การมีอยู่ของจักรวาลคู่ขนานได้จริงหรือไม่ สตีเฟน ฮอว์กิง ตั้งคำถามว่า หากจักรวาลคู่ขนานไม่สามารถมีปฏิสัมพันธ์กับจักรวาลของเรา และไม่มีวิธีใดที่จะตรวจสอบหรือสังเกตได้ แนวคิดนี้จะถือว่าเป็นวิทยาศาสตร์ได้อย่างไร เพราะตามหลักการของวิทยาศาสตร์แล้ว ทฤษฎีใดๆจะต้องสามารถทดสอบและพิสูจน์ได้ ฮอว์กิงมองว่าหากไม่มีวิธีพิสูจน์ แนวคิดนี้อาจเป็นเพียงจินตนาการที่ไม่สามารถนำมาทดลองทางวิทยาศาสตร์ได้ ความเห็นที่แตกต่างระหว่างมิชิโอะ คาคู และสตีเฟน ฮอว์กิง แสดงให้เห็นว่าจักรวาลคู่ขนานยังคงเป็นเรื่องที่ถกเถียงกันในวงการวิทยาศาสตร์ บางคนเชื่อว่าแนวคิดนี้เป็นไปได้ในเชิงทฤษฎีและอาจพิสูจน์ได้ในอนาคต ในขณะที่บางคนมองว่าเป็นเพียงสมมติฐานที่ไม่สามารถพิสูจน์ได้จริง ถึงแม้จะยังไม่มีข้อสรุปที่ชัดเจน แต่นักวิทยาศาสตร์หลายคนยังคงค้นคว้าและพยายามหาวิธีพิสูจน์การมีอยู่ของจักรวาลคู่ขนาน หนึ่งในวิธีที่ถูกเสนอคือ การตรวจจับรอยชน ระหว่างจักรวาลของเราและจักรวาลคู่ขนาน ซึ่งอาจทิ้งร่องรอยไว้ในพื้นหลังรังสีคอสมิก ที่เป็นร่องรอยของการระเบิดบิ๊กแบง แต่วิธีนี้ก็ยังเป็นเพียงแนวคิดที่ต้องอาศัยเทคโนโลยีที่ล้ำสมัยกว่านี้เพื่อทดสอบ ท้ายที่สุดแล้ว แนวคิดจักรวาลคู่ขนานยังคงเป็นทั้งเรื่องจริงทางวิทยาศาสตร์และนิยายวิทยาศาสตร์ ขึ้นอยู่กับว่าคุณเลือกที่จะเชื่อในทฤษฎีและสมมติฐานเหล่านี้มากน้อยแค่ไหน มันเป็นแนวคิดที่ท้าทายความคิดและเปิดโอกาสให้เรามองเห็นความเป็นไปได้ที่ไม่มีที่สิ้นสุด และในขณะเดียวกันก็ทำให้เราตั้งคำถามถึงขอบเขตของวิทยาศาสตร์และความเป็นจริงที่เรารับรู้ ผลกระทบต่อวิธีคิดและปรัชญาการดำรงอยู่ของมนุษย์ แนวคิดเรื่องจักรวาลคู่ขนานไม่ได้เป็นเพียงทฤษฎีทางวิทยาศาสตร์ที่น่าตื่นเต้นเท่านั้น แต่ยังส่งผลกระทบอย่างลึกซึ้งต่อวิธีคิดและปรัชญาการดำรงอยู่ของมนุษย์อีกด้วย หากมีจักรวาลคู่ขนานจริงๆ ความหมายของความเป็นตัวตน การตัดสินใจจะเปลี่ยนไปอย่างไร แล้วแนวคิดเรื่องความเป็นไปได้ไม่รู้จบ จะทำให้เรามองความสำคัญของชีวิตและการเลือกเส้นทางชีวิตของเราในมุมมองใหม่หรือไม่ ลองนึกภาพว่าทุกครั้งที่คุณตัดสินใจ จักรวาลจะแยกออกเป็นสองสาขา โดยแต่ละสาขาจะแสดงผลลัพธ์ที่แตกต่างกัน แนวคิดนี้เกี่ยวข้องกับ Many World Interpretation ซึ่งเสนอโดย ฮิว เอเวอเรตต์ นักฟิสิกส์ผู้กล้าท้าทายแนวคิดดั้งเดิมของทฤษฎีควอนตัม เขาเสนอว่าทุกครั้งที่มีการตัดสินใจหรือการสังเกต จักรวาลจะแยกออกเป็นสาขาใหม่ โดยทุกความเป็นไปได้ที่เกิดขึ้นจริงในจักรวาลคู่ขนานที่แตกต่างกัน ถ้าเป็นเช่นนี้จริงๆ ความเป็นตัวตนของเราคืออะไร เราเป็นเพียงหนึ่งในหลายตัวตนที่อยู่ในจักรวาลคู่ขนาน หรือเรามีตัวตนที่แท้จริงเพียงหนึ่งเดียวกันแน่ แนวคิดนี้ทำให้ปรัชญาเรื่องตัวตนซับซ้อนขึ้นอย่างมาก เพราะหากมีตัวเราในจักรวาลอื่นๆ ที่ตัดสินใจแตกต่างจากเรา ความเป็นตัวเรายังเป็นเอกลักษณ์หรือเป็นหนึ่งเดียวหรือไม่ อีกแง่มุมที่น่าสนใจคือความหมายของการตัดสินใจ ถ้าทุกการตัดสินใจสร้างจักรวาลใหม่ แสดงว่าไม่ว่าเราจะเลือกอย่างไร ก็จะมีจักรวาลที่แสดงผลลัพธ์ของทุกทางเลือกอยู่ดี ดังนั้นการเลือกของเรายังมีความหมายหรือไม่ หรือมันเป็นเพียงหนึ่งในหลายความเป็นไปได้ที่เกิดขึ้นอยู่ดี คำถามนี้ทำให้เราต้องหันกลับมามองคุณค่าของการตัดสินใจในชีวิตจริง เช่น หากมีจักรวาลหนึ่งที่คุณเลือกทำตามความฝันและประสบความสำเร็จ ในขณะที่อีกจักรวาลหนึ่งคุณเลือกความมั่นคงและใช้ชีวิตอย่างเรียบง่าย สิ่งนี้จะทำให้คุณรู้สึกเสียดายทางเลือกที่ไม่ได้เลือกหรือไม่ หรือคุณจะมองว่าทุกทางเลือกเป็นเพียงหนึ่งในหลายความเป็นไปได้ที่เกิดขึ้น แนวคิดเรื่องความเป็นไปได้ไม่รู้จบนี้ยังทำให้เราตั้งคำถามถึงความสำคัญของชีวิตและความหมายของการดำรงอยู่ หากมีจักรวาลคู่ขนานที่แสดงผลลัพธ์ของทุกความเป็นไปได้ ชีวิตของเราจะยังมีความพิเศษและมีความหมายอยู่หรือไม่ หรือมันเป็นเพียงหนึ่งในหลายชีวิตที่เกิดขึ้นในจักรวาลคู่ขนาน ลองเชื่อมโยงกับประสบการณ์ส่วนตัวของคุณ เคยไหมที่คุณนึกถึงทางเลือกที่ไม่ได้เลือก และสงสัยว่าชีวิตจะเป็นอย่างไรถ้าเลือกอีกทาง เช่น ถ้าคุณเลือกเรียนสาขาอื่น คุณอาจมีอาชีพที่ต่างออกไป หรือถ้าคุณเลือกไปอยู่เมืองใหม่ คุณอาจได้พบเจอผู้คนที่เปลี่ยนแปลงชีวิตของคุณไปตลอดกาล แนวคิดจักรวาลคู่ขนานเสนอว่าทุกทางเลือกเหล่านั้นเกิดขึ้นจริงในจักรวาลคู่ขนาน และมีคุณอีกคนหนึ่งที่ใช้ชีวิตตามทางเลือกเหล่านั้น แนวคิดนี้อาจทำให้เรารู้สึกเสียดายหรือเสียวินาทีที่ผ่านไป แต่ในขณะเดียวกันก็สามารถทำให้เรามองเห็นความเป็นไปได้ที่ไม่สิ้นสุด และสร้างแรงบันดาลใจให้เราใช้ชีวิตอย่างเต็มที่ เพราะทุกการตัดสินใจมีความหมายและสร้างจักรวาลใหม่ขึ้นมา นอกจากนี้แนวคิดจักรวาลคู่ขนานยังคงเปิดโอกาสให้เรามองเห็นความเชื่อมโยงระหว่างวิทยาศาสตร์และปรัชญา โดยไม่จำกัดความคิดของเราอยู่แค่ในกรอบของความเป็นจริงที่เรารับรู้ การตั้งคำถามและการสำรวจความเป็นไปได้ที่หลากหลายนี้ทำให้มนุษย์ไม่หยุดนิ่งและพยายามหาคำตอบเกี่ยวกับความหมายของการดำรงอยู่ แล้วคุณล่ะคิดว่าแนวคิดจักรวาลคู่ขนานทำให้คุณมองชีวิตและการตัดสินใจของคุณเปลี่ยนไปหรือไม่ คุณยังคงคิดว่าการตัดสินใจของคุณมีความหมายอยู่ไหม หรือมันเป็นเพียงหนึ่งในหลายความเป็นไปได้ที่เกิดขึ้นพร้อมกัน บางทีการที่เราตั้งคำถามเช่นนี้ก็อาจเป็นเพราะจักรวาลคู่ขนานทำให้เราเห็นความลึกซึ้งและความลึกลับของการดำรงอยู่ของมนุษย์ในแบบที่เราไม่เคยจินตนาการมาก่อนก็เป็นได้ เรากำลังเข้าสู่ช่วงสุดท้ายกันแล้วนะครับ เราได้พูดถึงแนวคิดจักรวาลคู่ขนานในหลายมิติ ตั้งแต่ที่มาของแนวคิดจากทฤษฎีควอนตัมและทฤษฎีสตริง ซึ่งเสนอว่าจักรวาลของเราอาจเป็นเพียงหนึ่งในหลายจักรวาลที่มีอยู่จริงๆ แม้ว่าแนวคิดนี้จะมีรากฐานจากทฤษฎีวิทยาศาสตร์ แต่จนถึงปัจจุบันยังไม่มีหลักฐานเชิงประจักษ์ที่พิสูจน์ได้ว่าจักรวาลคู่ขนานมีอยู่จริงหรือไม่ เราได้สำรวจผลกระทบที่ลึกซึ้งของแนวคิดนี้ต่อวิธีคิดและปรัชญาการดำรงอยู่ของมนุษย์ หากทุกการตัดสินใจสร้างจักรวาลใหม่ ความหมายของการเลือกและความเป็นตัวตนของเราจะเปลี่ยนไปอย่างไร นอกจากนี้แนวคิดเรื่อง ความเป็นไปได้ไม่รู้จบ ยังทำให้เราตั้งคำถามถึงความหมายและความสำคัญของชีวิต เพราะหากทุกทางเลือกเกิดขึ้นจริงในจักรวาลคู่ขนาน ความพิเศษและความหมายของชีวิตเราจะยังคงอยู่หรือไม่ ที่น่าสนใจคือความเป็นจริงและนิยายวิทยาศาสตร์อาจใกล้กันมากกว่าที่เราคิด หลายแนวคิดที่เคยเป็นเพียงจินตนาการในนิยายวิทยาศาสตร์ กลับกลายมาเป็นทฤษฎีทางวิทยาศาสตร์ที่ถูกพัฒนาอย่างจริงจัง เช่น การเดินทางข้ามเวลา รูหนอน และจักรวาลคู่ขนาน แล้วคุณล่ะ คิดว่าแนวคิดนี้เป็นเรื่องจริงหรือเป็นเพียงจินตนาการที่ไม่มีวันพิสูจน์ได้ ก่อนที่จะจบ ผมขอทิ้งท้ายด้วยคำถามชวนคิด ถ้าคุณสามารถเดินทางไปยังจักรวาลคู่ขนานที่ทุกอย่างเป็นไปตามที่คุณต้องการ คุณจะเลือกไปไหม คุณจะเลือกใช้ชีวิตในโลกที่สมบูรณ์แบบ หรือจะอยู่ในโลกนี้ที่คุณได้สร้างตัวตนและเรื่องราวของคุณเอง